work life balance เสื้อว่าทุกคนก็เคยได้ยินคํานี้เนานะสบายดีนะทุกคนมาพบกันตอนนี้ก็เคยจะเป็นตอนที่1 1เกันแล้วนะสำหรับหนัสือเน,นะเพราะธุรกิจบ่มีคำว่าวันแมนโชซึ่งในตอนที่11เอดนาะเพิ่์ดได้เนหัวข้อขึ้นมาว่าชีวิตส่วนตัวและชีวิกตการเฮียเบียรปรับจังใดให้ไปกันได้ดีชีวิตของคนหฮาเนาะก็จะประกอบไปด้วยหลายด้านเนาะโดยเฉพาะในหนังสือเล่มนี้เปินก็ยกมาเป็น2ด้านเนาะเปินว่า ชีวิตของคนเฮานี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองด้านก็คือชีวิตส่วนตัวแล้วก็สิ่ของการเฮ็นเวียกหลังจากประสบการณ์การเฮ็นเบียยมาหลายปีเนาะเฮากด้คนพบว่าเงินบ่แมนสิ่งสําคัญที่สุดในชีวิตเนาะซึ่งสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตเนาะก็จะประกอบไปหลายอย่างบม่ว่าจะเปลี่ยนเรื่องของสุขภาพเนาะเรื่องของชีวิตส่วนตัวเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของสังคมซึ่งมันเป็นองค์ประกอบที่เฮาจะขาดบ่ได้นะแต่หลายคนก็มักจะคิดว่าเงินเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุด เพราะว่าเงินเป็นเครื่องหมายแลกเปลี่ยนที่จะเห็นให้ชีวิตการเป็นอยู่ของเราดีขึ้นและทุกคนก็จดจ่อเพื่อที่จะสร้างเงินให้ได้ที่สุดจากนั้นสังคมก็พูดฝังกันว่าถ้ามีเงินไหลชีวิตก็น,น่าจะดีขึ้นหลายคนก็เห็นแบบนั้นแต่พอไปถึงจุดนั้นแล้วเขาก็กลับมาบอกว่ามันบอบบาเลยเพราะสิ่งที่สําคัญที่สุดคือความสุขที่มาจากสมดุลของชีวิตบอกว่าจะเป็นความหมายที่มีเาอยู่ในองค์กรในสังคมในครอบครัวการดูแลใ,ใจใสคนในครอบครัว จนเป็นงการดูแลชีวิตส่วนตัวเนาะให้มีสุขภาพที่ดีให้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้มีพลังงานที่พร้อมที่จะสู้เบียกในแต่ละมือพอเมื่อหลายคนฟังเรื่องจุดนี้ก็จะคิดว่าเอ้ยถ้าเขามีเงินเขาก็จะสามารถเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการได้มันอาจจะเฮ็ดให้เามีความสุขหรือบางคนอาจจะบอกว่าใครบ่นจำเป็นต้องมีเงิน่คยกัมีความสุขได้เนาะซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนาะมันจะมีเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจังหวะเวลาที่เขาต้องการมันจริงๆเขือนว่าเขามีเงินเขาก็มีความสุขในแบบที่เขาใช้เงินไป บางอย่างเนาะมันก็มีความสุขแบบบ่จําเป็นต้องใช้เงินก็นมีดังนั้นในหนังสือเล่มนี้ผนบอกว่าเนาะการสร้างชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตท,ที่ดีขึ้นะนะะมี2หลักสูตรหลักๆดังนี้อย่างที่เพิ่นบอกว่าชีวิตสมดุลส่วนตัวครอบครัวและสร้างความสมดุลตั้งแต่ต้นจนจบและอย่างที่2เพิ่นบอกว่าให้สร้างสมดุลที่หลังให้มุ่งแต่สร้างชีวิตก่อนแล้วกลับมาสร้างสมดุลให้กับครอบครัวภายหลังก็ได้ ซึ่งตัวผู้เขียนเองเพิ่นบอกว่าในตอนที่เพิ่นกำลังสร้างชีวิตเนาะชีวิตของเพิ่นก็บริด้มความสดุนในตอนนั้นเพิ่นมุ่งเน้นไปที่การเทียบเวียกมุ่งพิชิตเป้าหมายมุ่งมั่นที่จะเติบโตในระหว่างนั้นก็กำลังมุ่งไปสู่ความสำเร็จและในตอนนั้นผู้เขียนเพิ่นก็บอกว่าสิ่งที่เพิ่นเสียไปในในตอนนั้นก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองฉะนั้นก็ถือว่าการมุ่งมั่นพิชิตเป้าหมายยังเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แต่ว่าการดูแลเอาใจใส,ส่ชนนี่สคคััญือกน รวมไปถึงการดูแลชีวิตส่วนตัวของเขาถ้างาเฮ็ดแบบนี้ได้ชีวิตของเขาก็จะสามารถเฮ็ดเบียกในแบบยาวนานกด้เอิ้นว่าเฮ็ดเบียกแบบลองลองเทิมเนาะเฮ็ดเบียกใแบบเวิร์กไรบารานได้เวลาเขาสร้างชีวิตเนาะคนในองค์กรก็จะก็จะใส่ใจแบบเขาจะมักคนแบบใส่ใจเรื่องเบียกงานเป็นพิเศษตัวอย่างแบบวันเสาร์อาทิตย์เนาะมีประชุมด่วนจินะเขาก็พร้อมที่จะไปประชุมทันทีคนแบบนี้องค์กรจะหมัก แต่ในนั้นก็มีบางคนนอะที่ปฏิเสธอาจจะบอกว่าวันหน้าคอยบอสสมัติไปประชุมได้เพราะว่าคอยมีนัดกับเบียกจังอื่นก่อนซึ่งในตอนนั้นนาะเป็นเรื่องที่เราเองต้องตัดสินใจเลยแล้วว่าเขาต้องการางานเททในตอนนั้นจะต้องการเบียกหรือต้องการเป้าหมายในชีวิตของเาอ่ายงอื่นหลายกว่าซึ่งเรื่องทั้งสองอย่างนี้มันบ่มีพิษและก็บ่มีทึกเพราะว่ามันอยู่ที่ก,การตัดสินใจของเขารล้วนเนาะมันบ่เกี่ยวกับคนอื่นการทุ่มเทเวียกง,งานนาะให้กับบริษัทหรือองค์กรทีเ่เวียกอยู่นะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ในขณะเดียวกันเนาะเขาก็ต้องบ่งชีวิตการประยู่ของครอบครัวข้นเนาะว่าเขาได้มอบความฮักให้กับครอบครัวเต็มที่เราบอเขาได้มอบหน้าที่ของเขานะเขื่อว่าณปัจจุบันเขาเป็นพ่อหรือเป็นแม่เนาะเขาได้เห็นหน้าที่ของขบว่าพ่อหรือแม่เต็มที่เราบอเนอะซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดและกับเป็นเรื่องที่ถึกเนาะซึ่งเหตุผลของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปและทั้งหมดที่วามานี่ก็คือเขาก็ต้องปรับความเข้าใจเช่งกันแลยกันเขาต้องมีการอบรมทางองค์กรแล้วก็ทางครอบครัวเนาะ ไปหเขาต้องมีการปรับความเข้าใจเ่าะจะเป็นเรื่องเรียกงานก็ดีเพราะว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตการไปอยู่ของครอบครัว็ดีเพื่อให้ทุกอย่างมันไปนํากันได้ในระยะเวลาหนึ่งเที่ยวสร้างชีวิตเนาะพอเมื่อชีวิตการเปอยู่ของดีขึ้นเนาะเขาอาจจะมีอิสระเรื่องเวลาเรื่องของการไปพักผ่อนท่องเที่ยวกับครอบครัวเรื่องของเรียกงานก็จะน้อยลงซึ่งสุดท้ายนี้ผู้เขียนเพ่ได้ยาำเอาไว้ว่าชีวิตของคนฮาเนะมันเป็นเรื่องที่ยาวนานซึ่งการทุ่มเทเพื่อเบียกงานนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอย่าบ้าจนเกินไปเขาต้องเบ่งเรื่องของสุขภาพของาน เบื้งเรื่องของความสัมพันธ์กับครอบครัวนําพอสุดท้ายแล้วหากครอบครัวหรือสุขภาพของเาเสียไปความสําเร็จที่ได้มาก็บอ่อาจสดใสได้อย่างแน่นอน